ห้าพันหยวน
พวกนี้คือ iPad ใช่ไหม
ห้าพัน
ผมว่ามันเหมือนกับไอตัวไอ
สองหมื่นห้า
Surface ที่พี่เคยใช้ไหมเออ
ไม่เคยไม่เคยอันนี้เหมือนอยู่
ใช่เหมือน Surface ที่เคยใช้อยู่
แล้วถ้าเกิดพวกพวกนี้พี่ให้ขนส่งใช้ได้ที่เปิดในแอปที่เราเขียนอ่ะ
ครับ
มันที่มันดูใน wall มันไม่เสถียรไงถ้าเกิดเราใช้พวกนี้มันจะเสถียรกว่าป่ะ
อ๋อ ก็เป็น Android อะครับได้
อืม
เป็นแท็บเล็ต
อันนี้
Android
อันนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยมันถูกๆว่าเอ๊ะเห็นร้านข้างหน้ามันใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่
ห้าพันหกพันหยวน
ส่วนใหญ่เป็น Android หมดแหละ
ถ้าถูกๆมันจะมีอันไม่กี่พันอะไรเงี้ย
มีสองพันสามพัน
ที่เมืองไทยก็มี
มีมีมีครับมี
เออก็คือที่เมืองไทยดีกว่าไหม
<laughs>
เมืองไทยพี่เห็นมีเขาต่ออยู่
โอ้อลังการมากทุกคน
เอาไว้ดูเพลินๆตอนนั่งทำงาน
ไอ้นี่ไงที่เขาบอกเขาใช้ซิลิโคนบางเจ้าบอกใช้ซิลิโคนเช็คไอคออะไรเนี้ย ไอคอ อี จี เราดีดีนี่
อืม
ระบายความร้อนเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าตรงนี้มันมันร้อน
แต่มันยังไม่มีอ่ะ
น่าจะมีนะ
เออมันซื้อซื้อเกินสงสัยเราเราเราต้องเป็นผู้นำเข้าเครื่องพิมพ์เองแล้ว โอ้แม่งทุกโต๊ะมีปิ้น
มีบริษัทที่มันไลฟ์สดอะพี่เราแล้วก็เรา
ไอ้ได้ไหมวะ
ประกอบคอมมา เริ่มต้นลูกค้าเขาก็น้อยแต่ตอนนี้คือแบบเขาขายเขาขายดีมากนะ
จริงๆเราก็น่าจะทำได้นะพวกเนี้ย เออซึ่งซึ่งเรา มีประสบมีมีความสามารถในการเขียนโปรแกรมเขียนอะไรพวกนี้เราก็ทำพวกนี้ได้อยู่แล้ว แต่เราจะทำยังไงนั่นเองพี่มองว่าแต่ผมพวกนี้ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะก็ได้เดี๋ยวให้พี่เห็นคุยเลยก็ได้
มันมีแล้วเหรออย่างเงี้ย เอ ซี ที่เป็นหนึ่งเคนะ
มีมีกูเจอเจอมีละ
ไทยไม่มีนะ
ฮาร์ดดิสก์ครับเอาไว้ใส่
ในคอม
ใส่คอมใส่โน้ตบุ๊ก
จริงมันแพงอยู่ไทย
ใส่คอมใส่โน้ตบุ๊ก
ทำไมมัน ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ไอตัวตัวเลท ตัวใหม่มันจะเป็นอย่างเงี้ยตัวเล็ก
ตัวเล็ก ที่ที่เพิ่งเปลี่ยนให้บริษัท
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊ก
ใช่ของที่พี่ตูนเพิ่งพังไปนี่แหละตัวนี้แหละ
ต้องอัพมาเป็นตัวนี้หมดละเพราะนั้นมันอืดมากไงพวกที่เวลาอ่านแล้วอืด
แต่ใช้ได้ดีหรือเปล่าไม่รู้
ต้องลองเอาไปดูอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไงทำไม
ตัวเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
ต้องถามราคา
ไม่รู้
ถามราคาตัวต่อตัวเลยพี่
เพราะว่าเพราะ พวกนี้มันเป็นราคาขาย
ทำไงให้มันเห็นแบบกว้างกว่านี้
นานด้วย
เออนานด้วยแต่ละตัวเนี่ย
นานด้วย
แต่แต่ถ้า
เขาไม่ได้ตอบได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้า test ได้ก็เขาให้นำบัตรมาแต่เขาขายส่งร้านเขาขายส่งอยู่อยู่แล้ว
อืม ถ้าขายส่งอ่ะผมว่าโอเคเลย พลิกลิงก์พลิกลิงก์
ตัวเท่าไหร่
แต่ยี่ห้อนี้ก็ก็ยังไม่มีมั้งใน
ขอลองเสิร์ชดิ
ไม่มีครับในไทยไม่มี
เมืองไทย แต่ฟังชื่อมันโอเคลิงก์ก็คือ
ใช่
แล้วทำไมตัวตัวมันตัวมันเล็กอ่ะ
สไตล์แอล ทีทีลิงก์อะไรพวกนั้นนะ
อันไหนครับ
ไอ้นี้ไอ้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ยี่ห้อเวลาอ่านแล้วเป็นภาษาจีนมัน
ไหนตัว repeater
ไหนพี่พี่หมายถึงตัวไหน
มันมันไม่อินเตอร์ไอ้เนี่ยอินเตอร์อินเตอร์
ตัวตัวตัวกล่องด้วย
ไอ้เฮานี่อะไรวะ
ไหน
ไวเลสอ๋อ เอซี
repeater
เอ ซี
repeater เป็นตัวขยายทวนสัญญาณสมมติเกินร้อยเมตรอย่างเงี้ยครับต้องเอาตรงเนี้ยไปเพิ่มสัญญาณให้ฝั่ง
อืม Wi-Fi นะ
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าพี่ไปไปเสียบไปในโกดังพี่ก็ได้เลยวะ
จริงๆก็ได้ครับ
ได้ แต่พี่ใช้ตัวใหญ่เหอะ
แต่มันก็ไม่ยังบอกว่ามันก็กระจายแค่ใช้งานชั่วคราวครับมันไม่ได้แบบ รับได้เยอะ
รับได้ไม่หลายเครื่อง
เดี๋ยว
ไม่หลายเครื่องไม่หลายดีไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวห้องกาแฟพิเศษมันก็เอาพวกนี้ไปตั้งได้ เป็น shop
อืมอ๋อไม่ของไปไปตั้งรอขายอ่ะ
เราขาย ตั้งให้มันเต็มเต็มห้องกาแฟนั่น
เอากล่องกล่องไปตั้งก่อนได้ไหม
ตัวตัวเนี้ยพันกว่าบาท
ใช้ยี่ห้อเดียวกัน
คนละยี่ห้อไอ้ไอ้นี่มัน ก็ไอ้นี่มัน Peak Link ไอ้นั่นมัน ที พี Link เขาขายพันกว่าบาทพันสาม
อืม
ก็คนละยี่ห้อไงก็บอกคนละยี่ห้อ
มันทำจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแล้วมาตีแบรนด์ตัวเองเหรอ
เนี่ย เนี่ยกล่องอันเนี้ยคุ้นมากเลย
พิกลิงนี่ไง
พี่
ทรงเนี้ย
กับพีพีลิงเออ
คุ้นมาก
เอ้ยเท้าอย่างนี้ไอ้ wireless นี่คืออะไรวะ
แค่มันไปทำสี
wireless
ตัวไหนครับ
mini
อ๋อ mini router อ่า
router
เสียบปลั๊กได้
ตัวนี้ เสียบเสียบปลั๊กแล้วใส่ซิม
โอ้คล้ายๆเงี้ย
เนี่ยมันจะมีสายแลนใส่สองเส้น
เออ
แล้วก็กระจายแต่อย่างที่บอกไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะกับตัวเนี้ย
แต่แต่เมืองไทยมันก็มีเยอะดูวะถ้างั้นนะพวกเนี้ย
บอร์ดมันราคาเท่ากัน เมืองไทยไม่เมืองไทยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนใช้เพราะว่า อ่าตามบ้านอ่ะติดอินเทอร์เน็ตกันหมด
เออ
เออถามแต่ละอันก็นาน
สามอันหนึ่ง
ถามก็นานยังไม่ได้ตอบได้เลย
แล้วอย่างกล้องกล้องเมืองไทยก็เยอะนะกล้องแต่ราคา หรือ
กล้องเมืองไทยเยอะไหม
เห็นอย่างเงี้ยมันซื้อไปใส่ซิมปุ๊บใช้ได้เลย
ไม่ไม่ต้องใส่ซิมอันนี้มัน
ไอ้กล้องแบบเนี้ยไม่ต้องใส่ครับ
อันนี้เจ็ดสิบห้า
ใส่ เอส ดี card
เจ็ดสิบห้าหยวน
เจ็ดสิบห้า เจ็ด
เขาบอกแล้วเขาบอกเขาบอกที่นี่
ก็
ร้านไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดหรอกอันนี้เป็นวันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ร้านจะปิดเพราะว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์คนเยอะ
อ้าว
สี่ร้อยอ่ะประมาณ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์คนจะมาซื้อเยอะพอวันเสาร์อาทิตย์เขาจะหยุดร้านก็เลยหยุดด้วย
ห้า ใช้อันนี้ดีกว่าใช้เป็นนี่เลยดีกว่า
มันไม่ใช่หยวนมันเรียกเจียว
ใช้เงิน
เจียวก็คือกั๊กที่เขาเรียกห้ากั๊กห้ากั๊กคือหยิบตังค์ คือดูง่ายๆถ้าเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญนะครับส่วนใหญ่คือเศษเป็นตัวสตางค์เขา อันนี้คือตัวบาทเขา
ห้ากักห้าสูงห้ากักกัก
อ่าห้ากั๊กห้า
กักห้าต่ำ
สิบสิบสิบกั๊กแล้วก็หนึ่งหนึ่งหยวน
อันนั้นมันไฮโล
ไม่เจียวไงเพราะภาษาแต้จิ๋วมันอ่านว่ากั๊กเพราะคนไทยเราจะรู้จักคำว่ากั๊กแต่ถ้าภาษาจีนกลางเรียกว่าเจียว
โอ้เรารู้จัก
มันมันไม่ใช่หนึ่งสตางค์นะมันคือสิบสตางค์หนึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งเจียวก็คือสิบสตางค์
พี่พี่เขา
เอาเอามา
How much 啊？要要多少的？这个是批发的。
ราคาเท่าไหร่มาแล้ว เอาไปดิเอา
Which one?
พี่ครับ
ขายพ่อค้า
呃，
พี่เดี๋ยวช่วยช่วยคุยหน่อยด้วย
这个你有呃，就你是要搞批发的哦。
อ้าวมา
เจอเหนียวแล้ว
ไม่ไม่กลัวกลัวไอ้นี่
อ๋อสำหรับขายส่ง เอ่อ
กลัวฮะ
ราคาเท่าไหร่
กลัวกลัวรู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูของของคนจีน
กาไง
เอออย่างนี้ดีกว่า
เออลองเซ็นดูเออมีแผ่นได้พอปากกาอะไรเงี้ย
มั่นใจกว่า
ซื้อไปเสร็จได้สิ่งของให้เพื่อน
เขาบอก
ไม่เป็นไรผมเป็นปากกาแล้ว
ถ่ายรูป
ปากกามันเสียแล้วไม่ใช่ จะได้รถใหม่
ทำตกนะ
ซื้อเยอะ
อันนี้เราซื้อเยอะแล้วก็
ซื้อเยอะเขา
ถ่ายรูปปุ๊บเดี๋ยวเขาส่งให้เลย
แต่ก็ราคาเขาบอกไม่ได้ตอนนี้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นบอกได้เลย
เออก็ซื้อแล้วซื้อใช้เองก่อน
The Memory Product Display Counter
อ๋อซื้อเป็นแผง
เมื่อกี้เดินขึ้นมาเคยเจอ
ขายเป็นชิ้นนะครับเป็นแผง
เครื่องชาร์จสำรองไหม
power bank เหรอยังไม่มี
เขาแปลจาก
ใครมี power bank
เดินเดินขึ้นมาคือมีไหม
คนขายอะอยู่ไหนอยู่ไหนชั้นไหน
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ถาม
ยังไม่เจอ
ไม่เจอ
ยังไม่เจอผม
โอ้จักรยานไฟฟ้าด้วยนะ
จักรยานไฟฟ้าด้วยเอาเอา
จักรยานแบบ
ครบเลยครับ
จักรยานไฟฟ้าไม่แพงตอนนี้คือต้องแพงอยู่ตรงแบตเตอรี่น่าจะอยู่พันพันพันสามพันสี่อ่ะ
จับแล้วใช่ไหม ต่างกันอย่างไร
บาร์โค้ดมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ย serial นี่ไม่ใช่ serial เห็นไหมผมก็ไม่รู้มันแปะทับหรือเปล่าหรือไงไม่รู้นะ
serial มั้ง
serial ของเขาเหรอ
มันเลยไม่เหมือนกัน มันอาจจะไม่ได้ serial เอ้ยมันอาจจะไม่ใช่บาร์โค้ดสินค้าแล้ว
ทำไมอ่ะมันต้อง serial
ใส่กิ้งยาวให้ได้
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้
รถไฟนะครับ
ของที่สั่งให้สองรุ่นนะ เดี๋ยวยังมีอีกหลายรุ่นรุ่นเป็นรุ่นเก่าเนี่ยผมก็รุ่นรุ่น
มื้อเที่ยงวันนี้นะคะเรามา ร้าน แบบอาหารจานเดียว เดี๋ยวเราดูเมนูกันค่ะทุกคน
ข้าวหมูตุ๋นฝรั่ง ข้าวหมู
เอาอะไรเอ่ย ปลากันแปรใหญ่เลย การสั่งอาหารของที่นี่นะคะเขาจะให้เราสแกนผ่าน WeChat นะคะแล้วก็ออเดอร์
แล้วก็อันนี้คือต้มยำกุ้ง
จริงๆเมนูมันดูใน WeChat ได้เลยนะคะทุกคน
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันค่ะ
เรามาดูอาหาร
โอ้ชามใหญ่มากชามใหญ่กว่าหน้า
ต้องลองต้องลองต้องลอง
แต่ก็ยังดีกว่าบ้านเรานะก๋วยเตี๋ยวเรือชามอยู่เนี้ย
ข้าวมันฝรั่งหมูตุ๋น
ข้าวมันฝรั่งหมูตุ๋น
สองสามสี่
น่ากินมากค่ะทุกคนอะไรลองทานให้ดูสิคะ เป็นไงมั่ง
อร่อย
รสชาติล่ะรสชาติเป็นไงคะ
อ๋อ รสชาติเหรอ
หวานมันเค็ม
อืม
เอาชื่อมา
ชื่อ
เอาชื่อ
รอแป๊บนึงครับพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ
อารมณ์เหมือนกับ
ให้เขาทำอยู่แล้ว
ครับผม
จะบอกว่าดี
โซนิกเจ็ดไว้
เหมือนข้าวขาหมูไหมเพราะว่ามีไข่ด้วยมีผักดอง
ของอะไรยี่ห้ออะไร
เหมือนข้าวขาหมูบ้านเรา
อืม
พันห้า
จัดว่าจัดว่า โอเคไหม
พันห้าร้อยแปดพันสอง
ได้อยู่
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
เออไว้ไปดูคนอื่น
ชาแล้วที่สั่งปอต้มสีชาม
อ๋อ
เขาเป็นเขาเป็นสีได้ไหมทันทันไหม
ขึ้นมาทั้งหมดแล้วครับ
ไป
ขึ้นมาหมดแล้วไป
อ๋อแน่เลยร้อนร้อนร้อนไป
เดี๋ยวต้องสั่ง
是不是？
对对对对，我给你看，我给你看一下名片。
มีครับมีครับ ขอบคุณครับ